รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขแถลงพบผู้ป่วยติดเชื้อโคโรนาไวรัส สองพันสิบเก้า คนแรกในประเทศไทย
วันนี้ผู้ติดเชื้อใหม่เนี่ยเกินกว่า ห้าพัน คนนะคะ
ประเทศไทยพบผู้ติดเชื้อในระดับสูงมากจนกระทบขีดความสามารถทางการแพทย์และสาธารณสุข
ตัวเลขวันนี้
สองหมื่นสามพันสี่ร้อยสิบแปด คนค่ะ
วันนี้เสียชีวิตมากที่สุด สามร้อยสิบสอง คนนะครับ
กรมควบคุมโรคบอกว่าอยู่ระหว่างการเปลี่ยนผ่านโควิด สิบเก้า ให้เป็นโรคประจำถิ่น
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับถึงปัจจุบันนะครับ ก็แต่ละโรงเรียนก็จะประสบปัญหาเดียวกันก็คือในเรื่องของโรคโควิด สิบเก้า นะครับซึ่งทำให้การเรียนการสอนเป็น ไปอย่างไม่ต่อเนื่อง นะฮะเพราะว่าเด็กบางครั้งจะต้องเรียนออนไลน์อยู่กับบ้านแล้วก็ต้อง on hand บ้างสลับกันไปซึ่งนี่เป็นปัญหาที่ทำให้เกิดภาวะถดถอยในการเรียนรู้ หรือสุดท้ายก็จะเป็นลักษณะของ learning loss นะครับโรงเรียนวัดชัยสิทธารามก็พยายาม กระตุ้นพัฒนาการปฏิบัติงานของคุณครูเพื่อให้คุณครูเป็นมืออาชีพด้วยการทำโครงการอบรมการจัดทำสื่อการสอนออนไลน์นะครับเพื่อให้คุณครูใช้ไปประกอบในการจัดการเรียนการสอนโดยการเชิญวิทยากรจากโรงเรียนอ่างทองปัทมโรจน์วิทยาคมมหาวิทยาลัยเซนต์จอห์นซึ่งทั้งสองสถาบันเนี่ยมีความชำนาญในเรื่องการจัดทำสื่อการสอนออนไลน์นำมาเผยแพร่ต่อยอดให้กับคณะครูโรงเรียนวัดชัยสิทธารามเพื่อใช้ในการ จัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์โควิดโดยจะทำเป็นสื่อการสอนออนไลน์นะครับแล้วก็อัปโหลดขึ้น YouTube โรงเรียนเพื่อให้เด็กนักเรียนสามารถสืบค้นนะครับแล้วก็สามารถที่จะเรียนรู้ไปพร้อมกับคุณครู ในช่วงที่เป็นการเรียนอยู่ที่บ้านนะครับโดยมีผู้ปกครองให้ความช่วยเหลือในการ ควบคุมดูแลนักเรียนเพื่อให้เกิดการเรียนรู้อย่างสม่ำเสมอแน่นอนครับปัญหาก็คือว่าคุณครูบางท่านก็มีศักยภาพที่ด้อยกว่าคนอื่น สิ่งนี้ก็เป็นหน้าที่ของผู้บริหารที่จะต้องกระตุ้นนะครับย้ำเตือนให้ขวัญกำลังใจในการ พยายามปฏิบัติงาน ให้ทันกับเพื่อนๆในโรงเรียนซึ่งท้ายที่สุดแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องอยู่ที่ตัวคุณครูเองที่จะพัฒนา ตัวเองให้เป็นครูที่มีคุณภาพยังไงทันเทคโนโลยีมากแค่ไหนก็จะปฏิบัติหน้าที่การสอนได้อย่างสมบูรณ์ที่สุดการนิเทศติดตามการพัฒนาการใช้สื่อของครูก็เป็นหน้าที่อย่างหนึ่งที่ผู้บริหารจะต้องพยายาม ติดตามให้กำลังใจดูแลพวกเขาอยู่เสมอ นะครับเพราะว่าหากขาดการติดตามไปสักช่วงระยะเวลาหนึ่งถ้าครูถดถอยขึ้นมาครูไม่พัฒนางานต่อครูไม่ทำการสอนต่ออันนี้ก็ต้องเป็นปัญหาที่ นักเรียน อาจจะได้รับความรู้ที่ ถดถอยลงตามช่วงเวลาที่คุณครูขาดสอนไปนะครับ เพราะฉะนั้นการพัฒนาสื่อการสอนชุดนี้นะครับ ก็เป็นการพัฒนาตัวคุณครูเองด้วยให้มีศักยภาพ ให้มีคุณภาพให้เป็นครูที่เป็นครูมืออาชีพที่สามารถที่จะต่อยอดให้กับนักเรียนได้ทุกๆสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนในสถานการณ์ปกติ หรือเป็นการเรียนอยู่ที่บ้านในระบบออนไลน์ ผลการดำเนินงานที่สังเกตได้ชัดก็คือเมื่อเด็กเปิดเรียนมาในระบบออนไซต์ตามปกตินะครับ เด็กสามารถตามบทเรียนได้ทัน แม้ว่าจะไม่ทันเท่าไม่ดีเท่ากับการเรียนรู้ในยามปกติ แต่ก็ถือว่าสามารถที่จะเรียนรู้ได้ต่อเนื่องนะครับ ไม่ได้ประสบปัญหามากเหมือนกับ การที่ไม่ได้รับรู้ไม่ได้เรียนอะไรเลยในช่วง ที่เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านนะครับ อย่างน้อยก็มีสื่อพวกนี้เป็นตัวประคับประคองให้เด็กสามารถเรียนรู้ได้อย่างต่อเนื่องเมื่อเปิดการเรียนออนไซต์ ทุกสิ่งทุกอย่างสภาพความสำเร็จที่เกิดขึ้นกับโรงเรียนวัดชัยสิทธาราม นอกจากนโยบายที่ชัดเจนแล้วสิ่งหนึ่งที่ต้อง แสดงความชื่นชมกับโรงเรียนวัดชัยสิทธารามก็คือเรื่องของคุณครูซึ่งมีความเป็นครูมืออาชีพพัฒนาตัวเองอยู่สม่ำเสมอนะครับ เพื่อให้ผลสะท้อนกลับสูงสุดก็คือประโยชน์ที่ลงสู่ผู้เรียนเป็นสำคัญ
สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ทุกคนนะคะ วิชาประวัติศาสตร์วันนี้อยู่กับคุณครูหญิง คุณครูศิรินทร์ขจรศรีครูจะมาให้ความรู้นักเรียนเกี่ยวกับเรื่องของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ โดยใช้เวลาสั้นๆ เพียง ห้า นาทีเท่านั้น จะเป็นยังไง
สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูวีรยานะคะ กับภาษาไทยวันละนิดจิตแจ่มใสค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูจะมาสอนเรื่องอะไรไทเกอร์ทราบไหม
มาตราตัวสะกดครับครูวี